สวัสดีครับนี่ช่องไทยสิทธิ์ไฟของนะครับผม วันนี้วันที่ วันที่ห้ามีนานะครับ และเอกสิทธิ์ก็ได้เดินทางมาถึง จังหวัดนครสวรรค์นะครับอำเภอพยุหคีรีครับ มาถึงแล้วผม เพิ่งลงรถครับนี่เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มครับ ก็ต้นกล้วยเจ้าภาพเตรียมมาเยอะมากครับ ต้นกล้วยต้นอ้อยครับผม มานั่งดูกัน เพิ่งลงมาถึงครับลง สดๆร้อนๆเลยครับ เดี๋ยวตัวกินเบียร์นะโม วีโอ ดอกกาแฟจะเด็กอะไรวะ นี่โชเฟอร์ ผมเองโชเฟอร์ กินกาแฟไปเยอะแล้วมันก็ มันจะนอนไม่หลับ เพิ่งมาถึงครับยังไม่ได้ดับเครื่องรถเลย อีกสักสิบนาทีค่อยดับครับ ต้นกล้วยเยอะมากครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอาขึ้นรถไว้กินขากลับครับ เดี๋ยวเรากลับวันที่เจ็ดนะครับเหตุสองวันครับ เจ้าภาพที่นี่ขอ ให้เขียนหน้าให้เหมือนลายที่สุรินทร์ครับลายทางประเพณีทาง สุรินทร์บุรีรัมย์ครับ เพราะว่าสวยดีครับผม คืนนี้ไม่ได้ใส่ปลอกครับเพราะเดินทางมาไกล เหนื่อย ครับผม
เพลิงเนี่ยเพลิงเนี่ย
อ๋อครับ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 ไม่ยาก
โอ้นอนอ่ะโอ้นอนตรงนี้แล้วขันไปหาเนี่ย
ครับ ครับครับไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยว
รอยนี่มันขัน ขันเนี่ย
ครับครับเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราดับเครื่องรถก่อนเครื่องมาไกลให้มันอุ่นเครื่องก่อน
ข้าว กินข้าวกินปลา
ไปนะครับ
ข้าว
ครับได้ก็ดีครับผมเพราะกินก็ กิน กินกาแฟมาเยอะแล้วมันจะนอนไม่หลับต้องเอาเอาไอ้นั่นมาถอนให้มัน นี่มา นครสวรรค์ก็ ออกมาตั้งแต่เที่ยงแล้วผม ออกมาแต่เที่ยงแต่ว่าวิ่งอ้อมไป ไปเอาชุดที่บ้านตะกลางครับผมเพราะว่า มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง เอฟ ซี ช้างก็ไม่ใช่ เอฟ ซี ช้างผมนะแบบ เขาชอบช้างครับ ไหนก็ได้ไม่เลือก ไม่เลือกการทำบุญนะผม ขอตัดชุดให้ชุดใหม่ของพระเอกสิทธิ์พรุ่งนี้ได้เจอแน่นอนครับชุดใหม่พระเอกสิทธิ์ อยู่บนรถครับ สดๆร้อนๆครับเพิ่งออกจากเขียง นี่หลักสูตรค่อนข้างใหญ่ครับมาตรฐานแล้วก็อาหารค่อนข้างเยอะ พรุ่งนี้แห่ช่วงเที่ยงครับผม แล้วก็ ช่วงเย็นขอให้ยืนรับแขก สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็วันที่เจ็ดช่วงเช้าแห่นาคเข้าวัดครับ แล้วก็เดินทางกลับครับผมแล้วกลับก็ไปต่อ งานอยู่ที่โคราชครับ อำเภอขามทะเลสอ ใช่ผมรู้ครับ นี่ก็ เขามายืนดูครับผมไม่เคยเห็นช้างครับ แต่เมื่อกี้เยอะกว่านี้ครับผม แต่เริ่มเริ่มเดินทยอยกันกลับแล้วครับ ว่าดูไปก็เท่านั้นครับเห็นช้างยืนกินต้นกล้วยเฉยๆครับ รอดูพรุ่งนี้เลยทีเดียวดีกว่า อีกอย่างก็ดึกแล้วครับ นี่ก็ ปากกาเซครับผม นอนตลอดทางครับ ไม่ช่วยอะไรเลย งานค่อนข้างใหญ่นะงานนี้ แต่ไม่รู้ว่าเป็นลูกคนมีตังค์หรืออะไรยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าเห็น จาก ติดไฟติดอะไรแล้วค่อนข้างใหญ่ทีเดียวเชียว ลูก เวียนหัวผม จะเห็นช้างไม่ค่อยชัดเหมือนตอนกลางวันนะผม เราจะเห็น บรรยากาศในการใช้ชีวิตของช้าง เดินแห่งานครับผม บางทีเรามาถึงดึกก็ต้องลงกลางดึกก็ต้องผูกกลางดึกครับผม ไม่ใช่ว่ามาถึงดึกก็รอลงเช้าไม่ได้สงสารช้างอยู่บนรถครับ แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเราเดินทางไกลๆนี้เราจะบอกเจ้าภาพให้เตรียมอาหารไว้ เพราะว่า บางทีอาหารบนรถมันไม่เพียงพอมันไกลครับ มันก็กินหมดตั้งแต่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแรกสองชั่วโมงแรก มาถึงก็ให้เขากินให้อิ่มเขาจะได้ มีแรงทำงานให้เราเราก็ได้ ขี่สบายครับ ไม่รู้ว่าได้ต้นไหนต้นมันผมครับ ถอนใหญ่แล้วผมต้นกล้วย ต้นกล้วยนี่ได้อยู่ครับประมาณ หนึ่งร้อยหกล้อครับผม นี่นะครับสภาพรถเราที่มายังไม่ได้ดับเครื่องครับผม ก็เพลียกันไปทั้งรถทั้งคนทั้งช้างครับ ชีวิตพวกเราก็อย่างเงี้ยครับผม นี่ก็ดึกแล้วผม เดี๋ยวเราก็จะ พักผ่อนกันแล้วผม อาจจะมีการ นิดๆหน่อยๆครับ เพื่อให้กาแฟหมดฤทธิ์ครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องพายศึกพลายป๋องครับผม อาจจะไม่มีอะไรว่าหรือหรือ entertain คนดูเหมือนช่องอื่นครับ ส่วนใหญ่จะเน้นถ่ายธรรมชาติธรรมชาติครับผม เพราะเราไม่ใช่สาย entertain เราสายนิ่งๆ บางทีก็นิ่งเกินไปครับ ไม่มีเสียงพากย์เลยครับ เราพูดไม่ค่อยเก่งครับผม การกระทำก็ไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน เราถ่ายให้ดูเราไม่เน้น รายได้กับทางช่อง YouTube ครับผมเน้นเผื่อคนไหนชอบจริงๆ ชอบพายสีพลายป๋องก็ ก็เข้ามาดูครับผม ดูก็อาจจะไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น พวกเขาพักผ่อนครับผม ยืน ปลูกกินหญ้ากินน้ำเล่น น้ำเล่นโคลนครับ ช่องอื่นเขามาพร้อมกันเขาดังไปแล้วครับผม แต่ช่องผมคนดูยังหลักพันอยู่ครับ พันพันหนึ่งเลยครับ ไม่ใช่หลัก เพิ่งขึ้นหลักพันครับ ช่องอื่นเขามีแต่สี่ห้าหมื่น ไม่ได้ระบายนะครับ บอกไว้บอกเฉยๆครับผม เห็นเขา ดังก็ดีใจด้วยครับผม โอเคครับ วันนี้เราขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับผม สวัสดีครับ